เรื่องราวที่ผมจะได้เล่าในค่ำคืนนี้ มันได้เกิดขึ้นมากับผู้ชายคนหนึ่งพร้อมกับเพื่อนๆครับ ในค่ำคืนที่พวกเขาได้พากันไปกางเต็นท์นอน อยู่ที่เขาแห่งหนึ่ง กับได้เจออะไรบางอย่างที่เรียกว่าผี เลยได้เป็นที่มาของเรื่องที่ผมจะได้เล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้ครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามรับฟังไปพร้อมกันได้เลย คุณดิวได้บอกกับผมนะครับว่าเรื่องราวที่เขาจะได้เล่าให้ฟังนี้ มันได้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วล่ะครับ ซึ่งตอนนั้นคุณดิวกับเพื่อน5 คน ชอบที่จะพากันขับรถไปเที่ยวภูเขาดูทะเลหมอกในยามเช้า โดยค่ำไหนก็จะพากันไปนอนอยู่ที่นั่น ด้วยการมีเต็นท์ติดรถไปด้วยอยู่ตลอดนั่นเอง เต็นท์เดียวนอนกัน5 คน 6 คนได้อย่างสบาย คุณดิวได้บอกนะครับว่าพวกเขานั้นเป็นพวกที่กินง่ายอยู่ง่าย ก็เลยไม่ได้ลำบากเรื่องที่พักแต่อย่างใด วันหยุดคราใดก็มักจะชวนกันไปเที่ยวดูทะเลหมอกในยามเช้า ทางภาคเหนืออยู่ตลอด ซึ่งตอนนั้นมันเป็นช่วงวันหยุดยาว 4-5 วันติดต่อกันครับ คุณดิวก็เลยได้ชวนเพื่อนๆนั้น เราไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนดีไหม ช่วงนี้อากาศกำลังจะหนาวเย็น บรรยากาศน่าจะดี ได้ดูหมอกในยามเช้า สัมผัสอากาศหนาวๆ เพื่อนๆแต่ละคนนั้นก็พากันเห็นดีเห็นงามด้วย ก็เลยได้พากันนัดเวลากันเรียบร้อย ทีนี้พอถึงวันเดินทาง เพื่อนๆทุกคนก็พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์มาที่บ้านของคุณดิว ซึ่งเพื่อนบางคนนั้นก็พากันมานอนที่บ้านของเขาเลยก็มี เพื่อนบางคนบ้านอยู่ใกล้ พอใกล้ถึงเวลาเดินทาง ค่อยเดินทางมาหาเขา พอเพื่อนๆทุกคนได้พากันมาที่บ้านของเขาเรียบร้อยแล้ว ก็พากันนั่งรถกระบะของคุณดิว ออกเดินทางในทันทีครับ ซึ่งค่าน้ำมันนั้นก็ช่วยกันออก ส่วนที่พักไม่ได้จ่ายแต่อย่างใด เพราะพวกเขาพากันกางเต็นท์นอนเอง ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปจ่ายค่าที่พัก ส่วนการอาบน้ำนั้น ก็พากันไปอาบที่ปั๊มน้ำมัน เข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันอะไรแบบนั้น แค่นี้ก็พากันเที่ยวอย่างสบายแล้ว แทบไม่ต้องใช้เงินอะไรมากมาย นอกจากค่าน้ำมันค่ากินก็เท่านั้นเอง คืนนั้นคุณดิวได้บอกนะครับว่าพวกเขาได้พากันออกเดินทางกันประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ กับว่าเดินทางผ่านที่ไหนสวยๆก็จะแวะถ่ายรูปชมวิวไปเรื่อยค่ำไหนก็นอนที่นั่น ไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรอยู่แล้ว ไม่ได้ฟิกเวลาว่าจะต้องไปถึงที่แม่ฮ่องสอนในเวลาเท่าไหร่ ขอแค่มีที่ให้กางเต็นท์ได้นอนเป็นพอ คืนแรกนั้นพวกเขาก็พากันไปกางเต็นท์นอนที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งครับธรรมชาติเป็นอย่างมากเลย คุณดิวกับเพื่อนๆก็พากันนอนหลับอย่างสบายเพราะเหนื่อยจากการเดินทางมาทั้งวันแล้วนั่นเอง ตื่นเช้ามาก็พากันมารับชมหมอกทะเลหมอกในยามเช้า ท่ามกลางบรรยากาศที่หนาวเย็นสบายกำลังดี ไม่ได้หนาวมากไม่ได้ร้อนมากแต่อย่างใด จิบกาแฟร้อนๆคุณดิวบอกว่ามันเป็นอะไรที่มีความสุขใช้ชีวิตแบบสโลว์ไลฟ์จริงๆครับ พอสายๆหน่อยพวกเขาก็พากันออกเดินทางต่อ เจอนั่นเจอนี่ก็พากันแวะถ่ายรูปข้างทาง สนุกสนานเฮฮาตามประสาเพื่อนฝูงผู้ชาย 5-6 คนกันไป ช่วงเที่ยงก็พากันไปฝากท้องที่ร้านอาหารข้างทางแห่งหนึ่ง ที่ราคาไม่ได้แพงมากมายอะไรครับ ยังไงซะพวกเขาก็ไม่ใช่พวกที่ติดหรูกินแพงอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว พอได้เติมพลังงานกันเรียบร้อยก็ออกเดินทางต่อ เที่ยวต่อจนประมาณ 4-5 โมงเย็น ก็เลยได้พากันไปหาที่กางเต็นท์นอน จนได้เจอเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นหมู่บ้านชายแดน ที่มีทะเลหมอกยามเช้าให้ดูครับ ทีนี้ในระหว่างที่พุ่นเดียวกับเพื่อนๆได้ช่วยกันกางเต็นท์หุงหาอาหารกันอยู่นั้น จู่ๆมันก็ได้มีชายแก่คนหนึ่งเดินเข้ามาหา พร้อมกับพูดอะไรบางอย่างขึ้นมา หนุ่ม มากางเต็นท์นอนอยู่ที่นี่ได้ไหว้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางหรือยังล่ะ คุณดิวก็เลยได้หันไปมองตามเสียงที่ได้ยินนั่น ก่อนที่จะได้เห็นเป็นชายแก่คนหนึ่งครับ คิดว่าน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านใกล้ๆนี้แหละมั้ง ก็เลยได้พูดตอบออกไป ไหว้อะไรเหรอครับตา ไหว้ทำไมเหรอ พวกผมเป็นคนรุ่นใหม่ไม่รู้ว่าจะต้องไหว้ใครไหว้ทำไมตรงนี้มันมีเจ้าที่เจ้าทางด้วยเหรอ คุณดิวบอกว่าเขาถามกลับไปอย่างไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นักตามประสาคนรุ่นใหม่ ที่ไม่ได้เชื่อในเรื่องผีเรื่องวิญญาณแต่อย่างใด ชายแก่คนนั้นก็เลยได้พูดขึ้นมานะว่า ก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพื่อเป็นการขออนุญาตท่านว่าจะมานอนอยู่ที่แห่งนี้ เจ้าที่ที่นี่แรงมากเลยนะ ตาเขาบอกไว้ก่อนเลย ใครก็ตามที่พากันมากางเต็นท์นอนอยู่ที่นี่แล้วไม่ได้ไหว้ขออนุญาตท่าน ได้เจอดีกันทุกรายจะหาว่าตาไม่เตือน พอตาแก่คนนั้นได้พูดขึ้นมาแบบนี้ คุณยิวได้บอกนะครับว่าด้วยความที่พวกเขาในตอนนั้นเป็นวัยรุ่น ที่กำลังห้าวสุดๆไม่ได้มีความหวาดกลัวอยู่ในจิตใจเลยแม้แต่น้อย อย่าว่าแต่ภูตผีวิญญาณหรือว่าผีหาซาตานอะไรเลยสักตน ก็ไม่เคยได้กลัวอยู่แล้วเพราะไม่เคยได้เจอได้เห็นมาก่อน เขาก็เลยได้พูดตอบตาแก่คนนั้นออกไป ถ้าผีหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางมีตัวตนจริงๆ ก็ออกมาให้เป็นบุญตาหน่อยเถอะ จะขอถ่ายรูปสักหน่อย จะไปลงเฟซบุ๊กให้ทุกคนได้เห็นว่าผีเจ้าที่มันเป็นตัวยังไง พอคุณดิวพูดจบไปแบบนั้น เพื่อนๆต่างก็พากันหัวเราะออกมาอย่างดัง จนตาแก่ที่ได้เดินมาบอก ต้องถึงกับเดินกลับบ้านตัวเองไปอย่างไม่สบอารมณ์เท่าใดนัก ที่วัยรุ่นรุ่นใหม่อย่างพวกของคุณดิวนั้น ไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ แถมยังพากันหัวเราะเยาะใส่อีกต่างหาก คุณดิวกับเพื่อนๆ ก็ยังได้พากันพูดถึงเรื่องที่ตาแก่คนนี้มาบอกอีกต่อไป ชาวบ้านแถวนี้คงจะพากันงมงายมากมายล่ะมั้ง ผีเผลอมันมีที่ไหนกันล่ะ บ้านนอกคอกนาก็คงจะเป็นแบบนี้แหละ คงอยากจะหลอกเด็กให้พวกเราได้กลัวผีละสิ ไม่ได้กินหรอก คุณดิวกับเพื่อนๆก็ยังพากันพูดท้าทายไปอย่างคะนองปากครับ ส่วนเพื่อนอีกทั้ง5คนก็พากันพูดคะนองปากกันไปต่างๆนานาด้วยเหมือนกัน โดยที่ไม่ได้มีใครคิดอะไรมากมาย เพราะตั้งแต่เกิดมานั้น พวกเขาก็ยังไม่เคยได้พากันเจอผีเลยสักตัวเดียว ก็เลยไม่ได้เชื่อหรอกว่าในโลกใบนี้ มันจะมีผีแต่อย่างใด แถมได้เคยพากันไปกางเต็นท์นอนอยู่ที่ไหน ก็ไม่เคยจะได้มีอะไรให้ได้ตื่นเต้นเลยสักครั้งเดียว แล้วแบบนี้ใครมันจะเชื่อหรอว่าผีมันมีอยู่จริงๆ จริงไหมล่ะครับ ทีนี้หลังจากที่คุณนิวกับเพื่อนๆได้พากันกางเต็นท์นอนเสร็จเรียบร้อย ก็พากันหาอาหารกินข้าวกันแบบง่ายๆ ก่อนที่จะได้พากันเข้าเต็นท์นอน พวกเขาได้พากันนอนแออัดกันอยู่ในเต็นท์เดียวทั้งหมดเหมือนอย่างเช่นเคยครับ ซึ่งค่ำคืนนี้คุณดิวกับเพื่อนๆ ก็พากันนอนหลับไปอย่างง่ายดายตามประสา เพราะเหนื่อยจากการเที่ยวมาทั้งวัน ในจะนั่งรถมาตั้งหลายร้อยกิโลเมตรอีก คุณดิวได้บอกนะครับว่าในตอนนั้นเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาได้พากันนอนหลับไปนานแค่ไหนกัน แต่เขาต้องได้รู้สึกสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะมันมีใครก็ไม่รู้มากระตุกที่ขาของเขาอย่างแรง คุณดิวก็ลืมตาขึ้นมาดูในทันทีครับ เขาหันซ้ายมองขวา แต่ก็ไม่เห็นจะได้มีอะไร ได้ยินแต่เสียงเพื่อนนอนกรนอยู่ ที่พากันนอนหลับอย่างสบายอารมณ์ ส่งเสียงกรนกันออกมา ยังกับจอนฟอนกับงูเห่ากำลังฟัดกันอะไรแบบนั้นเลย มันก็เลยทำให้คุณดิวนั้นหลับตานอนหลับต่อไปนั่นเอง ทีนี้พอเขากำลังเคลิ้มๆจะหลับต่อ กลับได้รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างหนักๆมากดทับที่หน้าอกของตัวเอง จนรู้สึกหายใจไม่ค่อยจะออก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใด ขยับตัวก็ขยับไม่ได้ เหมือนโดนจี้จุดยังกับหนังจีนกำลังภายในก็ไม่ปานครับ คุณดิวบอกว่าในตอนนั้น เขาอ้าปากจะเรียกเพื่อน แต่มันกลับดันไม่มีเสียงพูดออกมาเลยสักแอะเดียว ซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่ ทำไมถึงได้มีอาการแบบนี้ เขาได้แต่นอนทรมานอยู่อย่างนั้นไป จนเพ้อหลับไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ด้วยความอ่อนเพลีย ตื่นขึ้นมาอีกทีก็คือเช้าของวันใหม่แล้วล่ะครับ คุณดิวก็รีบถามเพื่อนๆไปเลยนะว่า เมื่อคืนมีใครมาปลุกข้ากลางดึกหรือเปล่าวะ ใครมาสะกิดขาของข้า เพื่อนๆทุกคนก็พากันส่ายหน้าปฏิเสธกันหมดครับ พร้อมกับบอกว่าพร้อมกับพูดออกมานะว่า พวกข้าจะไปปลุกเองทำไมวะง่วงก็ง่วงใครมันจะมีอารมณ์ไปแกล้งคนอื่นได้ล่ะ คุณดิวก็เลยไม่ได้พูดอะไรต่อไป รีบเดินไปล้างหน้าแปรงฟัน พากันไปชมทะเลหมอกยามเช้ากันดีกว่า ทีนี้พอสายๆหน่อย พวกเขาก็เลยได้พากันกินอาหารง่ายๆขนมปังกับกาแฟ กินกันจนอิ่มหนำสำราญ ไว้ตอนเที่ยงก็พากันไปจัดหนักที่ร้านอาหารข้างทางอะไรแบบนั้นครับ ซึ่งวันนั้นทั้งวันพวกเขา ก็พากันไปผจญภัยทั้งขึ้นเขาลงห้วยเล่นน้ำ ปีนต้นไม้เดินป่า ช่วงกลางวันก็พากันไปกินก๋วยเตี๋ยวโบราณที่ร้านอาหารข้างทาง จากนั้นก็พากันลุยกันต่อ บอกได้เลยนะครับว่าวันนั้นคุณดิวกับเพื่อนๆสนุกสนานเป็นอย่างมากมาย จนใกล้จะมืดค่ำ พวกเขาก็พากันกลับมานอนอยู่ที่เดิมเพราะว่าขี้เกียจที่จะเปลี่ยนสถานที่แล้ว พรุ่งนี้เช้าก็จะพากันกลับแล้วนั่นเอง ทีนี้หลังจากที่พวกเขาได้พากันไปหาอาบน้ำที่ปั๊มน้ำมันกันเรียบร้อย ก็พากันไปหาซื้อหมูมาปิ้งย่างกินบาร์บีคิวกันอย่างอร่อย แล้วก็มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันบ้างครับพอเป็นกระแส จนประมาณ 3-4 ทุ่มนั่นเลย ทุนเดียวกับเพื่อนๆก็พากันไปนั่งชมดาวอยู่หน้าเต็นท์ อากาศก็เย็นสบายดี ลมเย็นๆพัดมาแต่ละทีนี่ มันก็ทำเอาหนาวสะท้านทรวงได้เหมือนกัน ซึ่งคุณดิวได้บอกนะครับว่าในตอนนั้นเขารู้สึกหนาวๆเหลือเกิน แถมยังรู้สึกคันเนื้อคันตัวแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ เหมือนกันว่าเพื่อนคนอื่นๆนั้น จะมีอาการเหมือนกันกับเขาหรือเปล่า ก็เลยได้ขอตัวเพื่อนๆนั้นเข้าไปกินยาแล้วก็นอนดีกว่าจะได้พักผ่อน พรุ่งนี้จะได้ขับรถอีกต่างหาก เพื่อนๆก็ไม่ได้เอาอะไรพากันนั่งดื่มกันต่อไปแบบนั้น คุณดิวก็เลยได้แต่เดินเข้าไปนอนอยู่ในเต็นท์คนเดียวครับ ก่อนที่จะได้นอนหลับไปอย่างง่ายดาย ซึ่งไม่รู้เลยว่าเพื่อนๆนั้นจะพากันเข้ามานอนอยู่ตอนไหน เพียงแต่ว่าค่ำคืนนั้น คุณดิวก็ต้องตื่นขึ้นมากลางดึกอีกแล้วล่ะครับ เพราะเขารู้สึกเหมือนกับว่าไม่มีใครบางคน มาตบที่ใบหน้าอย่างแรง จึงรู้สึกเจ็บเข้าไปในฝัน ก็เลยทำให้รู้สึกสะดุ้งตื่นขึ้นมา ทีนี้พอเขาได้ลืมตาสลึมสลือขึ้นมานะครับ ก็เห็นเป็นเงาของใครบางคนก็ไม่รู้ มานั่งยองๆอยู่บนตัวของเขา คุณดิวรู้สึกว่าคนคนนั้น น้ำหนักตัวเยอะเสียเหลือเกิน เพราะว่าน้ำหนักที่กดลงมาอยู่บนตัวของเขานั้น มันช่างหนักซะแทบจะหายใจไม่ออกเลยล่ะครับ คุณดิวได้บอกกับผมนะครับว่าตอนนั้นก็อยากจะดิ้นให้คนคนนั้นหลุดออกไปจากตัวเอง แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรแบบนั้นได้เลย จะยกมือยกขาขึ้นมา มันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ อย่างกับว่ามีใครบางคนเอาเชือกมาผูกแขนผูกขาของเขาตึงไว้กับดิน ตึงไว้กับแผ่นดินอะไรแบบนั้นเลยแหละครับ ได้แต่ส่งเสียงเรียกเพื่อนๆด้วยน้ำเสียงอันแผ่วเบา ช่วยด้วย ช่วยข้าที ข้าหายใจไม่ออก พวกเอ็งได้ยินข้าหรือเปล่าวะ แต่ทุกอย่างในตอนนั้นมันก็ยังเหมือนเดิมครับ เพื่อนๆไม่มีใครได้ยินเสียงของคุณดิวเลยสักนิดเดียว มันก็ทำเอาเขาคิดนะครับว่า จะต้องตายแล้วแน่ๆ คุณดิวก็เลยได้คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ เพราะยังไม่ได้บวชทดแทนพระคุณท่านเลย จะมาตายตอนนี้ไม่ได้อย่างแน่นอน ก็เลยได้ตั้งจิตอธิษฐานบอกพ่อแม่ไปว่า ช่วยผมด้วยครับ ผมขอพึ่งบารมีของพ่อแม่ ให้หลุดพ้นออกจากตรงนี้ที และพอได้อธิษฐานจบเท่านั้นแหละครับ คุณดิวก็หลุดออกมาจากพันธนาการนั้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาได้เห็นอยู่ตรงนั้นในตอนนี้ มันกลับทำเอาแทบช็อกเลยแหละครับ เพราะคุณดิวได้เห็นว่า มันมีชายแก่ผมขาวหนวดเขาขาวๆนุ่งชุดขาวห่มขาว เมื่อยืนเหยียบอยู่บนหน้าอกของตัวเอง ดวงตาของคนคนนั้นแดงกล่ำจ้องมองอย่างน่ากลัว ด้วยแววตาที่เกรี้ยวกราดไม่พอใจไม่ใช่น้อย มันก็ทำให้คุณดิวถึงกับนอนตาลีตาเหลือกกับสิ่งที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้าครับ แล้วทีนี้ชายแก่ที่กำลังได้เหยียบตัวเขาอยู่นั้นก็ได้พูดขึ้นมานะว่า เอ็งอยากเห็นข้าไม่ใช่หรอ ดูให้เต็มเต็มตาสิ ข้ามาให้ดูถึงที่แล้วนี่ไง เอ็งอยากถ่ายรูปก็ถ่ายสิ จะมีปัญญาถ่ายข้าได้หรือเปล่า ชายแก่คนนั้นไม่ได้พูดปากเปล่าครับ หลังจากที่พูดจบแล้ว เขายังก้มหัวลงมา ให้คุณดิวได้เห็นแบบจ่าๆเต็มๆสองลูกตา พอได้เจออะไรที่มันน่ากลัวสักขนาดนี้ มันก็ทำให้คุณดิวนั้นตกอกตกใจเป็นอย่างมาก รวบรวมพลังทั้งหมดที่มี ส่งเสียงแหกปากออกไปอย่างดัง จนเพื่อนๆทุกคนได้พากันตื่นขึ้นมาหันมองมาทางเขาเป็นตาเดียว ก่อนที่จะได้พากันอ้าปากค้างกันทุกคน เพราะได้เห็นชายแก่คนนั้น ที่ยืนอยู่บนตัวของคุณดิวนั่นเองครับ คุณดิวละล่ำละลักได้แต่พูดออกไปเบาๆนะครับว่า ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษที่พวกผมมันปากไม่ดี อย่าถือสาโกรธพวกผมเลย ยกโทษให้พวกผมด้วยเถอะนะครับ พวกผมจะไม่พูดลบหลู่อะไรแบบนี้อีกแล้ว ชายแก่คนนั้นก็ยังคงจ้องมองหน้าของคุณดิวอย่างเกรี้ยวกราด คงไม่พอใจไม่ใช่น้อย ที่พวกเขาทำตัวแบบนี้พูดจาลบหลู่ แล้วก็ตัวสั่นงันงกพูดแทบจะไม่เป็นภาษา ก่อนที่ชายแก่คนนั้นจะได้หัวเราะออกมาอย่างดัง แล้วก็พูดขึ้นมานะว่า กลัวทำไม พวกเองอยากเห็นอยากเจอข้านักไม่ใช่เหรอ ข้าก็ออกมาให้ได้เห็นแล้วนี่ไง น่ากลัวโดนใจพวกเองหรือเปล่าล่ะ คุณดิวได้บอกกับผมนะครับว่าตอนนั้นเขากับเพื่อนๆทั้ง5คน พากันหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ได้แต่พากันยกมือขึ้นมาพนมไหว้ขอโทษชายแก่คนนั้นไป ว่าขอโทษด้วยขอขมาด้วย พวกผมจะไม่พูดจาปากหมาลบหลู่แบบนี้อีกแล้วพวกผมขอโทษจริงๆไว้พรุ่งนี้พวกผมจะทำบุญไปให้แล้วกันนะครับ พอได้พูดออกไปแบบนั้นอยู่ดีๆ ตาแก่คนนั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตาของพวกเขาเลยล่ะครับ มันก็ทำเอาคุณดิวกับเพื่อนๆนั้นถึงกับไม่กล้าที่จะพากันหลับนอนกันเลยทีเดียว รู้แล้วล่ะว่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอได้เห็นอยู่ในตอนนี้ น่าจะเป็นผี แล้วผีที่ว่านี้ก็อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง ที่มาในชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวก็ได้ พอได้เจออะไรที่มันน่ากลัวสักขนาดนั้น มันก็ทำเอาคุณดิวกับเพื่อนๆแทบจะไม่กล้าที่จะพากันนอนต่อเลยล่ะครับ ได้แต่พากันนั่งคุยกันไปแบบนั้น จนใกล้จะสว่างนู่นเลย ถึงได้พากันเพ้อหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ตอนประมาณเที่ยงๆนู่นเลย คุณดิวกับเพื่อนๆก็พากันรีบกันเก็บกระเป๋าเสื้อผ้า เดินทางกลับบ้านในทันทีครับ ซึ่งตอนที่นั่งมาในรถนั้น คุณดิวก็ได้ถามเพื่อนๆนะว่าได้เห็นเหมือนกันหรือเปล่าเมื่อคืน เพื่อนๆทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าได้เจอได้เห็นแบบเดียวกันเป๊ะเลย ทีนี้พอรถของคุณดิวได้พากันวิ่งผ่านวัดวัดหนึ่ง ก็เลยได้พากันเลี้ยวเข้าไปในวัดนั้น เพื่อไปถวายสังฆทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับชายแก่ตนนั้น ที่พวกเขาได้พากันพูดจาลบหลู่ และก็ให้หลวงพ่อหลวงตาท่านช่วยรดน้ำมนต์ล้างสวยให้หน่อยนั่นเอง เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ก่อนที่พวกเขาจะได้พากันเดินทางกลับบ้านต่อไป นี่ก็คือประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณดิวกับเพื่อนๆ ที่พากันได้เจอกันมาอย่างน่ากลัว ในค่ำคืนที่พากันได้ไปนอนกลางเต็นท์ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด